อ่าไป
ม
แต่
โอเค
อ่ะ มองกล้องนู้นลูก
ครับผม
ไม่ต้องหันไปมอง
หึ
อ่ะ
ครับ
เป็นเป็นคู่จิ้นห้างแตกคู่ใหม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม ดีใจมากๆครับ <laughs> ใช่
<laughs> ห้างแตกกันเลยเลยเหรอครับ
ห้างแตกเหรอแตกไหมอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันครับว่าแตกไหม
เพราะดู เพราะดูจากคลิปที่เดินมาแล้วแบบโหแฟนคลับเยอะมากเลยนะ
อืมแต่พอเห็นว่ามีทุกคนมาหาก็ดีใจครับ
ใช่
อืม
รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับผมที่แบบไปงานอีเวนต์ครับผมรู้สึกดีใจมากที่ ที่คนติดตามพวกเราเยอะ
อืม
ใช่ครับผมก็อยากให้
อืม
อืม
แบบอยู่กันไปนานๆนะครับ
อืมใช่ครับ
ตอนแรกตอนแรกคิดไหมคะว่าแบบเอ้ยเราเดินออกไปแล้วจะเห็นแฟนคลับเยอะขนาด
ไม่เลยครับ
ไม่เลยช็อตแรกที่แบบตกใจจริงๆคือตอนเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
มีมี ใช่ครับครั้งนั้นน่ะโอ้โห
ตอนนั้นเราไม่ได้มองอะไรเลยแต่มันเป็นจังจังหวะมุมอับแล้วก็หันไปแบบตกใจแบบ
เดินออกไปโอ้โหแบบมีมาหาเยอะมากเลยครับอืมแต่ก็ดีใจมากๆครับ
อู้อะไรเงี้ย ดีใจมากๆครับ
ทีนี้เวลาเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนคลับตามแบบบ่อยไหมตามแบบทั้งขึ้นรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ย เยอะไหม
ปะปายเนาะไม่เยอะมากครับผม
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ทีนี้ แค่นี้เหรอ <laughs> ตอบ
<laughs>
คือคือ
เยอะเออขยายความให้พี่นิดนึงเออ
คือหมายถึงว่าแบบมีแฟนคลับที่แบบแบบว่าตามไปในที่ส่วนส่วนตัวอะไรบ้างไหม
ตาม
ส่วนใหญ่จะเป็นที่ทำงานเนาะ
ก็
อืม
ที่ทำงานต่างสถานที่ต่างๆที่แบบเขารู้
ใช่ครับ อืม
location อะไรเงี้ยครับผมใช่
อืมอืมแต่มันไม่แต่มันไม่ได้มา
มีบ้างครับ
ไม่ถึงขั้นคุกคาม
กระทบต่อ ชีวิตส่วนตัวหรืองานที่เราทำ
กระทบไหม
จริงๆก็
จริงๆบางครั้งครับ
บางครั้งเป็นงานปิดนะครับแล้วก็
อืม
อืม
บางที อืมก็อาจจะนิดหน่อยแหละครับ
อืมอืมแต่มันยังไม่ได้แบบมีขั้นที่แบบเข้ามาแบบน่ากลัวอะไร
อืม ไม่มี
อ๋อยัง
ใช่ไหม
ครับยังไม่มีครับ
ยังครับเข้ามาหน้าคนนี้เป็นยังไงแฮ่อย่างเงี้ย
<laughs> เข้ามาหลอก
แฮ่
ขับตามรถอะไรอย่างเงี้ยขับ
แล้ว
เข้ามา
ตามรถอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับยังยังไม่มี
คุกคามหรือ เข้ามาคุกคามอะไรยังไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่มีครับ
อืมทีนี้คืออย่างเราเองเนี้ยเวลาไปออกงานนะคะแบบแฟนคลับอาจจะเข้ามา
เป็นห่วง
ประชิดอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีแบบ
บอกเขา
เข้ามา
ห้าม
ยังไง
ประชิด
เออบอกเขายังไงเออ
ก็แล้วแต่งานครับผมแล้วแต่งานก็จะมีการ์ดมาช่วยดู
อืมอืม
ใช่ครับผม
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆอีเวนต์แบบช่วยดูแล้วก็ผู้จัดการเราหรือคนดูแลเราครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วต่อไปจากเนี้ยออนาคตเนี่ยมันแผนงานมันเข้ามาเยอะไหมคะงานคู่กันหรืองานทั้งหกคน
ตอนนี้
ผมว่าอนาคตทุกคนน่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมใช่
อืม
อย่างอย่าง
เชื่อว่าอย่างนั้น
อย่างคู่เราเองรับผลิตภัณฑ์หรือยังคะ
มีนะครับผมมี
อืม
เนาะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้มีมีเยอะตอนนี้มีงานเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าหลังจากนี้เราพี่ออฟก็บอกว่าจะอืมเลือกรับงานเลือกรับงานให้มากขึ้นครับ
มีหลายเลย <laughs> ใช่มีเยอะเลย
อืม
อย่างนูนิวถือว่าแบบมันชั่วข้ามคืนเลยนะที่ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดนี้
อืม
อ๋อจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่า
อืม
ใช่
เหมือนผมเพิ่งเข้ามาวงการแค่ไม่นานเองแค่แบบประมาณ เท่าไหร่นะประมาณสองปีกว่าๆเองครับแล้วแบบเล่นเรื่องแรกก็ รู้สึกว่ามี <laughs> มีมีเอ่อ
มีกระแสตอบรับที่ดีอ่ะ
อืมใช่ครับแล้วก็มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆครับก็
เก่งเก่ง
อืม
<laughs>
ไปต่อไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยอยู่ดีก็ชมมา
เอา
เออเออ
ก็เก่งไม่งั้นไม่มีคนชอบหรอกไม่มีคน
อืม
อืม
รักหรอกเก่งน่ารักนิสัยอะไรเงี้ย
เออ นี่คือบอกใคร
เออ
พี่ซีบอกใครคะ
เออชงออกสื่อหรือว่า
นี่คือชมไง
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อ่า ได้มีให้แบบแนะคำแนะนำน้องบ้างไหมคะ
มีบ้างมีบ้างแต่สำหรับเราแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
อืม
น้องจะเรียนรู้ไวมากใช่น้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมารยาทมารยาทหรือว่าพื้นฐาน
อืม
นิสัยอะเริ่มต้นมีที่ดีอยู่แล้วครับผมเลยไม่ต้องแบบ
อืม
บอกอะไรขนาดนั้นครับอุ้ยไฟดับครับ มันเกิดใครปะฮะไม่ใช่ไหม
ได้อยู่เปล่าอ่ะไปได้อยู่
มีมีไหมคะที่แบบมีที่พี่ซีคอยบอกเราที่เรารู้สึกว่าเออแบบ มันช่วยเราได้เยอะอะไร
มีครับทั้งเรื่อง จริงๆผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งครับแล้วก็ไม่ไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยชอบ
อืม
<laughs> จริงๆไม่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยครับแต่ว่าเฮียแบบเฮียก็จะคอยแนะนำตลอดครับแบบ
อ๋อ อืม
อย่างช่วงนี้เฮียก็จะช่วยถ่ายรูปให้บ่อยขึ้นแล้วผมก็
อืม
มีแบบไปถ่ายรูปให้เฮียบ่อยขึ้นก็จะได้เห็นว่าแบบอืมการถ่ายแบบนี้ก็สวยนะแล้วเฮียก็ช่วยแนะนำครับเรื่องการ
อืม
ตามหา
แต่งตัวด้วย
ตามหาสไตล์ของตัวเองฮะน้องยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับยังไม่
ใช่เดี๋ยวค่อยแบบ หาทางว่าเอ้ยชอบอะไรบ้างแบบไหนอะไรเงี้ย
อย่างอย่างพี่ซีเองเป็นไงบ้างคะได้นุ่นนิวมาเป็นแบบ
อืม
คู่เนาะคู่ของเราณวันนี้เอง
happy มากๆครับผมมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่า สบายใจอะสบายใจอย่างที่เคยบอกทุกคนแบบน้องไม่มีพิษมีภัยน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกแบบ happy มากๆเลยรู้สึกแบบ น้อง
<laughs>
น้องเก่งอ่ะเออโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบกังวลว่าอะไรบางทีความรู้สึกเรารู้สึกกังวลตัวเองด้วยซ้ำว่าจะแบบเป็นตัวถ่วงน้องหรือเปล่าในบางบางเรื่องบางงาน
อืม จะถ่วงอะไร
ทุกวันนี้ก็ร้องเพลงครับโอ้โหร้องเพลงเพราะมาก
<laughs> เฮีย อืม อืม ลิ อุ้ย
เราลิขิตแล้วกัน เริ่มเป็นทั้งคู่เราทั้งคู่
เราทั้งคู่เหรอ อืมใช่ครับแรกๆเฮียลิขิตคนเดียวครับแต่ตอนนี้นุนิวก็ลิขิตเหมือนกันครับ
ดีไหม
เออ
<laughs> เราก็จะร่วมลิขิตไปด้วยกันครับ
ใช่อยู่กันไปนานๆครับ
อืม
อนาคตอนาคตจะได้มีโอกาสมาร่วมกันแบบอย่างนี้อีกไหมซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่า
คิดว่า คิดว่าน่าจะมีนะ
น่าจะมีครับผม ที่คุยกันไว้ก็มีมีมีบ้างแต่ก็ต้องดูกันว่ายังไง
อืม อืม
เพราะพวกส่วนใหญ่พวกนั้นเป็นโอกาสจากทางผู้ใหญ่แล้วก็ process ของผู้ใหญ่เนาะใช่
อืม
แต่ว่าพี่ซีเราเป็นคนแบบตัดสินใจที่เลือกแปลว่าณวันนี้รู้สึกว่าเลือกถูกแล้วที่เลือกคนนี้มา
โคตรถูกเลยฮะ <laughs> ใช้คำว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่เสียใจเลยไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเสียใจที่เลือกน้องคนนี้มา เป็นแบบอยู่ด้วยเราแล้วก็แบบเดินทางด้วยเรานะจุดจุดนี้เรารู้สึก happy มากๆครับผม
นุนิวอยากบอกอะไรพี่ซีเพราะว่าถ้าไม่มีเขาเลือกเราวันนั้นเราอาจจะไม่
ว้ามี ถึงไม่เป็นผมน้องก็ดัง
อืมไม่รู้หรอก
อืม
ก็ถ้าวันนั้นไม่ได้คู่กับเฮียผมก็ไม่รู้ครับว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไงบ้างจะแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ไหมหรือว่าจะได้ ทำงานเอ่อแบบนี้ไหมอะครับ ก็ขอบคุณเฮียนะที่เป็น <laughs> พฤกษ์ลิขิตตั้งแต่แรกครับ <laughs> รักเฮียมากๆเลย
อืม
อ้าวบอกไม่ได้เหรอ <laughs> ก็บอกอยู่ประจำไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเคโอเคมันไม่ชินสื่อเยอะสื่อเยอะเขินเขิน
เอาก็
ไม่ชินอ่ะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีจะมี fan meet ด้วยใช่ไหมได้ยินแบบแว่วๆมาว่าจะมี fan meet ต่างประเทศด้วย
อืม
อืม
แบบอีกแล้วอ่ะ
รู้เรื่องจริงเหรอฮะ ใช่ครับผม
ต้องให้พี่ซี
ใช่ใช่เดี๋ยว เร็วๆนี้ก็จะมีเหมือนเหมือนทางเขาแบบ confirm ถ้าไม่มีอะไรแบบปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมี fan meet ที่ประเทศหนึ่งครับ
เขาทวิตไปแล้วแต่ญี่ปุ่น
เอ่อ น่าจะเกาหลีครับ
อืม
ใช่น่าจะเกาหลี
อืม
ตั้งแต่เราปล่อย ซนๆไปเป็นยังไงบ้างคะกับแฟนๆที่จะเป็นด้อมซนๆของเรา
ถ้าให้พูด ก็รู้สึกว่าเป็น เป็นครอบครัวแบบกันมากขึ้น
อุ้ยคำเดียวกันเลยอะเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นครอบครัวกันมากขึ้นเลย
เรา เรา เรารู้สึกเรามันมันเป็นคำว่าซนๆแล้วมันเป็นคำอะไรที่น่ารักซนซีนุนิวหรืออะไรเงี้ย
ใช่เหมือนเราเหมือนเรามีคำเรามีคำเรียกพวกเขาแล้วก็เหมือน
happy
เหมือนเรียกเราด้วยครับก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อืม อืม
อืม
อยากจะบอกอะไร อยากบอกอะไรโซนๆของเรา
อืม
อืมให้หนูบอก
อืม ก็อยากจะบอกว่า อยากจะซนกันแบบนี้ ไปอีกนานๆเลยนะครับก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีไปซนที่ไหนนะครับ <laughs> อยู่ซนกับเราก่อน
หนีไปโซนได้แต่กลับมาด้วยครับ
ใช่ครับกลับกลับมาอยู่กับซนๆด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย
<laughs>
support พวกเราตลอดเลยแล้วก็คอยมี feedback ทั้งคำติคำชมพวกเราก็ได้อ่านแล้วก็คอยส่องอยู่ผมส่องบ่อยมากเลยครับอืมก็ได้นำคำติคำชมเหล่านั้นมามาปรับใช้ครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช่อะไรที่ไม่ดีเราก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ว่า ตัวเนื้องานเองหรือตัวเราเองครับผมก็สู้ๆครับ อยู่กับเราไปนานๆครับ
อืมใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ